ไอ้บ้อมจับไว้
ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยสิ
เฮ้ย
ปล่อย
เฮ้ย เฮ้ย
อย่านะอย่าทำอะไรลูกฉัน
เฮ้ยอย่าเข้ามา
ปล่อย เดี๋ยวเจ๊ระวังลูก เฮ้ยคุณจ๋าคุณช่วยฉันด้วยคุณจับลูกฉันไปช่วยฉันด้วยจับลูกฉันไปช่วยด้วย
เฮ้ยไอ้บ้อม
ว่าไงออส
เฮ้ยมึงไปจับมาจากไหนวะ เจ๋งจริงว่ะ
ไอ้ฉุดแม่ไปด้วยเลยป่ะ
ได้เลยเว้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยอย่าอย่า อย่า
มานี่เลย
อย่าไป ไป
เฮ้ย ไอ้บ้อมจับไว้
ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยหนี
ไปไว้
สร้อย มีอะไรครับคุณตำรวจครับผมผมผมมาเทิงครับ ไอ้วัยรุ่นพวกนั้นมันทำร้ายสองคนเนี่ยผมมาช่วยไม่ทันอ่ะ สร้อยไม่เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สร้อยฮะ ที่นี่มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วอะ ตำรวจบอกว่า มันอาจจะกลับมาทำร้ายสร้อยกับลูกได้อีก เพราะเราเห็นหน้ามัน ผมว่าเรา ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ที่ปลอดภัยกว่านี้ไหมฮะ นะฮะสร้อย ผมเป็นห่วงคุณจริงๆนะ
สร้อยขอคิดดูก่อนนะคะ
งั้นวันนี้ไปค้างบ้านมังกรนะฮะเดี๋ยวผมไปส่ง พรุ่งนี้ผมจะพาไปดูบ้านหลังใหม่
สายน้ำยังไหล สายใจไม่เคยเหือดแห้ง ตะวันยังคงส่องแสง ไม่เคยสิ้นแรงรักเธอ แม้นานเท่าไร หัวใจยังเพ้อ ขอรักเธอ ตราบสิ้น